หากคุณกำลังมองหารถตู้คันแรกของครอบครัวอยู่แล้วก็ แนะนำแต่งชุดนี้เลย สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการนิพนธ์รีวิว วันนี้นะคะเราจะพามาชมการตกแต่งภายในของคันนี้กันค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าตามมาจากใน TikTok พอพี่เขาได้รับรถนะคะ ก็พารถเข้ามาจอดทำทันทีเลยค่ะ โดยที่คันนี้นะคะ พี่เขาต้องการที่จะนำรถเนี่ยไปใช้งานในครอบครัวค่ะ เพื่อพาครอบครัวนะคะ ไปยังสถานที่ต่างๆ ไปเที่ยวพักผ่อนกันพร้อมหน้าพร้อมตาในคันเดียว ไปคันเดียวแบบนี้เต็มๆคันเลยค่ะ โดยที่ภายในรถนะคะคันนี้ก็จะเน้นเป็นโทนสีครีมทั้งคันค่ะ เน้นไฟสี warm white แล้วก็ตัดกับไฟสีขาวนะคะ ให้ดูสว่าง เรามาดูรายละเอียดแต่ละส่วนกันเลยค่ะ เรามาดูรายละเอียดส่วนหลังคากันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกใช้เป็นหลังคา วี ไอ พี เอ หนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ ซึ่งจะมาพร้อมกับ Air Microbus นะคะ ตัว Air Microbus เนี่ยจะช่วยกระจายความเย็นให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยมีความเย็นทั่วถึงกันอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งจุดเด่นของตัวหลังคา เอ หนึ่งหนึ่งห้า นะคะ คือตัวลายอ่างค่ะ ที่จะมีลักษณะแปลกตาไปแบบนี้ บางคนนะคะตั้งชื่อเล่นให้น้องค่ะว่าน้องสเต็กปลาแซลมอน เพราะว่าหน้าตานะคะเหมือนตัวปลาแซลมอนที่ผ่าออกแล้วค่ะ ลายด้านในอ่างของคันนี้นะคะ จะเลือกเป็นลายปลาคาร์ฟค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะมาพร้อมให้กับรีโมทไฟเจ็ดสีแบบนี้ค่ะ สามารถที่จะเลือกเป็นสีเดียวนะคะค้างไว้แบบนี้ได้เลย เปลี่ยนสีได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ อยากได้สีอะไรก็กดตรงนั้นเลย หรือว่าอยากจะให้เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถที่จะกดเป็น step auto ได้ค่ะ เขาก็จะเป็นไฟสีรุ้งนะคะ หมุนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อยากเปลี่ยน step ไม่มีปัญหากดเป็น step อื่นๆได้เลยดูว่าเราชอบ step ไหนนะคะ แล้วก็เปิดทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยค่ะในส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นไฟ dimmer ตัวนี้ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะหรี่ได้โดยควบคุมด้วยรีโมทเหมือนกันค่ะ จะค่อยๆ ปรับหรี่แบบนี้นะคะ ให้ลดแสงสว่างลงตามที่เราต้องการ หรือว่าจะปรับเป็นตัว step ที่เขาให้มาก็ได้ค่ะ มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวที่เห็นอยู่นะคะนี่จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ เปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดให้เข้ากับเสียงเพลงแบบเพลงจังหวะมันๆนะคะ ก็มี step ตัวกระพริบไฟให้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เพิ่มความเร็วของการกระพริบไฟได้ให้ตามจังหวะที่เราต้องการเลยค่ะมาถึงส่วนลายด้านข้างของหลังคากันค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็ยังยืนเป็นตัวเดิมอยู่ ที่จะใช้ไฟ warm white เป็นตัวหลัก แล้วก็ซ่อนไฟเป็นไฟสีขาวค่ะ เพื่อให้เข้ากันกับหลังคาทั้งคันเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ จะเป็นส่วนของ Air Microbus นะคะ ซึ่งเราจะมีการทำฝาครอบตู้แอร์ตัวนี้ค่ะ มาปิดตู้เอาไว้เพื่อความสวยงาม ตัวฝาครอบนะคะ จะใส่ลำโพงได้หนึ่งคู่ค่ะ และด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีช่องสามารถเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรหรือว่าเลือกเป็นลวดลายที่ต้องการได้ค่ะ และด้านหลังสุดนะคะ ที่ลายประตูท้ายตัวนี้จะรวมอยู่ในชุดหลังคา วี ไอ พี ด้วย แล้วก็จะมีลวดลายให้ค่ะ หรือถ้าลูกค้าไม่อยากได้ลวดลาย จะใส่เป็นตัวลำโพงแทนก็ได้ค่ะ สามารถใส่ลำโพงได้มากที่สุดถึงสองคู่ด้วยกันค่ะ มาที่ส่วนของด้านหน้ากันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นฐานทีวีค่ะ ซึ่งจะใช้ทีวีขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ เป็นระบบพับเก็บไฟฟ้าสามารถที่จะกดปุ่มนะคะ แล้วทีวีก็พับเปิดออกมาอัตโนมัติได้เลยค่ะและด้านข้างของทีวีนะคะ คันนี้ใช้เป็นตัวลำโพงเสียงกลางสองคู่ค่ะ ใช้เป็น tweeter แหลมจานหนึ่งคู่ด้วยกันค่ะ ด้านหน้าสุดของหลังคานะคะ จะเป็นส่วนของหัวหลังคาแล้วก็หิ้งค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะรวมอยู่ในชุดหลังคา วี ไอ พี แล้วด้วยค่ะ ตัวหัวหลังคานะคะ ลูกค้าอยากจะเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรอะไรคือแจ้งได้เลย แล้วก็จะแกะสลักตัว mirror นะคะ ให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ส่วนตัวหิ้งนะคะ แล้วก็จะมีเทอร์โมมิเตอร์แบบ three in one ให้ค่ะ มีตัวสวิตช์ไฟนะคะ ที่จะควบคุมไฟหลังคาตัวนี้สามารถคุมตรงนี้ได้หมดเลยค่ะ เราจะเปิดปิดแยกกันหรือว่าเราจะเปิดพร้อมกันทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ ถัดลงมาอีกก็จะเป็นไฟที่ให้แสงสว่างกับคนขับนะคะ เวลาที่ต้องการใช้แสงสว่างอะไรเนี่ย เราก็จะพ่วงอยู่กับตัวสวิตช์หัวเก๋งเดิมแบบนี้ค่ะ พอไม่ต้องการใช้งานนะคะ สามารถที่จะปิดไฟตัวนี้ได้ หรือว่าเราจะตั้งไว้นะคะ ให้เปิดพร้อมกับประตูก็ได้ค่ะ เวลาที่ประตูเปิดนะคะ ไฟก็จะติดอัตโนมัติเลยค่ะ และถัดลงมาที่ด้านใต้หิ้งนะคะ ก็จะมีส่วนตัวนี้ค่ะ เป็นไฟใต้บังแดดให้นะคะ เราก็จะสามารถที่จะใช้งานเวลาที่ต้องการใช้แสงสว่างได้ หรือถ้าไม่ใช้งานนะคะ ก็จะเอาบังแดดตัวเนี้ยปิดเก็บเข้าไปเราก็จะมองไม่เห็นแล้วค่ะ ส่วนตัวบังแดดที่ใช้ปิดนะคะ เราก็จะนำของเดิมค่ะ ไปหุ้มให้เป็นสีเดียวกันกับภายในเลย ให้เข้ากันทั้งคันเลยค่ะ ต่อจากส่วนหลังคานะคะ ลงมาที่ด้านข้างค่ะ ตัวกรุข้างนะคะ ลูกค้าคันนี้จะเลือกใช้เป็นกรุข้างแบบแผงข้างรีดลายค่ะ แต่แผ่นแรกเนี่ยจะขอเปลี่ยนเป็นแผง power นะคะสำหรับบรรจุอุปกรณ์เครื่องเสียงอย่าง power amp เอาไว้ค่ะส่วนที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าม่านค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวผ้าม่านแบบผ้าพรีเมียมนะคะ ปกตินะคะเราจะเห็นว่ามันเป็น two-tone ค่ะ แต่คันนี้ขอสั่งทำพิเศษว่าเป็นสีเดียวกันทั้งผืนเลยค่ะ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบนึงนะคะ เข้ากับภายในเพราะว่าภายในเนี่ยเลือกเป็นสีครีมล้วนๆเหมือนกันค่ะและที่เห็นติดอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่หลายๆคันเนี่ยขาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นตัวปลั๊ก ยู เอส บี แล้วก็ปลั๊ก Type C ค่ะสำหรับชาร์จแบตนะคะ จะมีฝาปิดให้ด้วย แล้วก็ตรงข้างล่างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มกดค่ะสำหรับเอาไว้เปิดค่ะ เวลาที่เราไม่ต้องการใช้งานนะคะ เราก็สามารถที่จะปิดได้ด้วยค่ะ มาถึงส่วนของเบาะผู้โดยสารกันค่ะ เบาะคันนี้นะคะ จะใช้เป็นเบาะสามแถวเก้าที่นั่งค่ะ แถวละสามที่นั่ง เข็มขัดที่เลือกใช้นะคะ จะเป็นเข็มขัดออโต้ตัวนี้ค่ะ เป็นเข็มขัดแบบสามจุดนะคะ เวลาที่เราไม่ใช้งานค่ะ ตัวเข็มขัดก็จะดูดกลับให้อัตโนมัติแบบนี้จะไม่กองอยู่ที่ที่นั่งค่ะ ส่วนด้านล่างเบาะแถวที่สามค่ะ ก็จะเป็นตัวรางสไลด์แบบนี้ค่ะ ตัวรางสไลด์นะคะ จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานให้กับตัวรถค่ะ เวลาที่ต้องการจะใส่ของเยอะๆนะคะ เราก็สามารถที่จะสไลด์เบาะแถวที่สามค่ะ เดินไปข้างหน้าได้อีก แล้วก็จะเก็บของได้เพิ่มขึ้นอีกค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาสไลด์เบาะให้ดูกันค่ะ พอสไลด์ไปด้านหน้าสุดนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางค่ะ สามารถที่จะวางกระเป๋าวางของอะไรได้อีกเยอะเลยค่ะ มาถึงส่วนของห้องคนขับกันค่ะ ในห้องคนขับนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเบาะคนขับค่ะ ตัวกล่องกลางนะคะ ตัวหุ้มประตูคนขับ ตัวส่วนของวิทยุต่างๆค่ะ เบาะคนขับของคันนี้ค่ะ จะใช้เบาะเดิมนะคะนำมาเปลี่ยนทรงค่ะ หุ้มให้เป็นทรงเดียวสีเดียวกันกับเบาะผู้โดยสารเลย แล้วก็จะผ่าเบาะกลางออกนะคะทำเป็นตัวกล่องกลางเอาไว้เก็บของแทนค่ะ โดยที่ตัวกล่องกลางนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันด้านหน้าสุดเลย สามารถที่จะติดตั้ง preamp pre ไมค์ไว้ได้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวที่วางแก้วค่ะ และด้านบนของตัวนี้ตัวบาร์ก็ยังสามารถวางแก้วได้ด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ พอเปิดด้านล่างของบาร์ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ค่ะ เราสามารถที่จะเก็บสัมภาระเก็บเอกสารอะไรไว้ในช่องนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้านะคะที่ไม่ทำคอนโซลหลังเบาะคนขับ ตัวด้านหลังของกล่องกลางค่ะ เราก็จะทำโค้งลงไปเป็นแบบที่วางแก้วให้ด้วยค่ะ ประตูคนขับนะคะคันนี้จะใช้เป็นประตูเดิมนำมาหุ้มเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีใหม่ค่ะ เราจะเสริมทั้งไฟกระดุมด้านบนแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็เสริมเป็นไฟ mirror ให้ สามารถที่จะเขียนชื่อหรือเขียนเบอร์โทรหรือว่าจะเลือกลวดลายแบบนี้ก็ได้ค่ะ เครื่องเสียงของคันนี้ค่ะ จะใช้เป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่เลย ประกอบไปด้วยวิทยุหนึ่งเครื่องค่ะลำโพงเสียงกลางสามคู่ค่ะลำโพง sub สิบนิ้วหนึ่งคู่นะคะ มี power amp สองตัวค่ะ มี preamp หนึ่งตัว แล้วก็มีตู้ sub อยู่ใต้เบาะแถวที่สามค่ะ วิทยุที่คันนี้เลือกใช้นะคะ จะเป็นขนาดจอเก้านิ้วค่ะ เป็นวิทยุ Android สามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เพียงแค่เราปล่อย hotspot เข้าไป แล้วก็สามารถจับ Wi-Fi ได้ในวิทยุได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการจะปล่อยจากมือถือนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสเปคแรมสี่ หกสิบสี่กิกค่ะ ซึ่งจะมาพร้อมกับตัวที่รองรับซิมนะคะ สามารถที่จะซื้อซิมที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ มาใส่แล้วก็ตัววิทยุเนี่ยก็จะมีอินเทอร์เน็ตในตัวได้เลยค่ะ และตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ของตัวรถตู้เนี่ยก็คือกล้องค่ะ กล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังมองถอยหลังเนี่ยจำเป็นมากๆเลย ตัวนี้เลือกใช้นะคะ เป็นตัวกล้องที่แสดงผลผ่านหน้าจอวิทยุค่ะ จะแสดงผลผ่านตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ High Definition นะคะ ตัวนี้ก็จะแสดงภาพว่าด้านหน้าเนี่ยบันทึกเป็นอะไรอยู่ค่ะ กลับกล้องไปดูด้านหลังได้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ที่หน้าจอกล้องนะคะ แล้วเราเข้าเกียร์ถอยหลังเกียร์ R เนี่ย ตัวกล้องเขาก็จะกลับเป็นกล้องด้านหลังพร้อมจอกะระยะให้อัตโนมัติแบบนี้ค่ะ และตู้ sub ค่ะ ที่จะบรรจุตัวลำโพง sub bass นะคะ อยู่ด้านในนี้เราจะเอามาซ่อนไว้ใต้เบาะแถวที่สามค่ะ พอตัวเบาะแถวที่สามนะคะ มีรางสไลด์เราก็เลยต้องตีตู้ค่ะ ให้อยู่ระหว่างขารางสไลด์เวลาที่เราสไลด์เบาะนะคะ ไปด้านหน้าตัวตู้ก็จะติดตามไปด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการตกแต่งภายในคันนี้ถ้าใครนะคะ อยากจะได้รถคันแรกของครอบครัวเป็นแบบนี้นะคะ จดเล็บคันนี้ไว้เลยค่ะ คันนี้นะคะใช้งบประมาณตกแต่งอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ใช้เวลาจอดติดตั้งนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่นิพนธ์การช่างค่ะ จะโทรมาก่อนหรือว่าทักไลน์มา add ไลน์มาคุยกันก่อนขอใบเสนอราคากันก่อนได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย